คำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะค่ะทุกคน
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาต้มไข่ค่ะ ไข่เค็ม4ใบค่ะ ซื้อมาจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ไข่เค็มไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จริงๆมันมีทั้งหมด5ใบนะคะ ทุกคนทำแตกไปใบหนึ่งแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะคะทุกคน วันนี้เราต้มกับหม้ออเนกประสงค์นะคะ ซื้อมาจาก สมาร์ทโฮมนะคะ เดือดสุดๆ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นโดนเรานะคะ เราจะใส่ทีละใบนะคะ ใส่ไปเลยใบที่1นะคะโรยตุ๊กป่องตุ๊กป่องต้มด้วยหม้อ Smart Home นะคะ หม้ออเนกประสงค์ที่สามารถซื้อ
เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าเราจะจับเวลาเท่าไหร่เขาบอกว่าการต้มควรล้างไข่ให้สะอาดนะคะ ใส่น้ำท่วมให้เดือดนะคะ ประมาณ10 นาทีนะคะทุกคน
ไข่เค็มไชยานะคะ สุรีรัตน์นะคะ ของแท้เชลชวนชิมนะคะ สูตรผสมเกลือไอโอดีน ไข่แดงมันอร่อย ไม่เค็มจัดนะคะ รับประกันคุณภาพทุกฟองนะคะ ทุกคนซื้อมาในราคา 3 กล่องแบบนี้นะคะ 100 บาทนะคะ กล่องหนึ่งบรรจุ 5 ฟองนะคะ ทุกคน เขาก็จะบอกวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าทอดไข่ได้วันที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้มได้วันที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะค่ะทุกคน เปิดดูเลย ว้าว สีสวยค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ไข่แดงก็ดูมันนะคะ ไข่ขาวก็น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่สุรีรัตน์ไข่เค็มไชยานะคะทุกคน อร่อย confirm ค่ะสำหรับคลิปนี้แพรรี่ขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะแพรรี่มีอาร์ต Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย